พี่ก็สวัสดีครับพี่ เจ๊งเลยพี่นะ เจ๊งแน่ ใครเคยเจอปัญหาเกี่ยวกับการจัดเก็บข้อมูลแบบนี้บ้างครับ อย่างเช่นแอดมินก็เองนะครับกำลัง Copy ไฟล์อยู่หรือโอนถ่ายไฟล์นะครับเข้าสู่ external drive แบบนี้นะฮะเพื่อมาเดินชนโต๊ะหล่นเฉยเลยนะครับ หรือว่าบางครั้งเนี่ยเรามีน้องเล็กๆอยู่หรือว่ามีน้องแมวอยู่นะครับเขาเดินมาเนี่ยเขี่ยชนโอ้โหระเนระนาดไปหมดเลย สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับถึงคุณจะมีฮาร์ดดิสก์ external ดีๆนะครับมันก็อาจจะไม่ทนทานขนาดนั้น นั่นก็ทำให้นะครับคุณจำเป็นจะต้องมองหา external drive ที่มันทนทาน แล้วก็มีการรับประกันที่มั่นใจได้นะครับ รวมไปถึงถ้าให้ดีนะ คุณควรจะมีการรับประกันข้อมูลเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยคุณไม่สามารถไปทำมันใหม่ได้นะครับ อย่างเช่นนะครับไฟล์ที่เป็นรูปที่คุณไปเที่ยวกับแฟนครั้งแรกนะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้เก็บไว้บนคลาวด์นะครับ ถ่ายเอาไว้แล้วก็เก็บไว้ใน external หรือว่าวันที่คุณรับปริญญา งานที่คุณเพิ่งจะทำเสร็จเตรียม present เจ้านายนะครับ หรือว่า thesis ที่คุณทำไปแล้ว รวมไปถึงนะครับ บางคนเนี่ยเป็น คนตัดต่อเนี่ยนะฮะเก็บไฟล์ hard disk external drive นะครับ พอถึงเวลามันพังเนี่ยข้อมูลกลับมาไม่ได้นะครับ คุณเอาไปเคลม คุณได้ลูกใหม่มานะครับ แต่จะดีหรือเปล่านะฮะ ถ้ามันได้ข้อมูลที่คุณเคยมีอยู่เนี่ยกลับมาด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำแคมเปญดีๆ จากทาง WD แล้วก็ idrlab นะครับ ที่จะให้คุณได้รับประกัน hard disk นะครับที่เป็น external drive เป็นเวลา สาม ปีนะครับ และก็มีการรับประกันข้อมูลให้คุณอีก หนึ่ง ปีอีกด้วยนะครับ เวลาที่คุณไปเคลมนะฮะ นอกจากคุณจะได้ฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่มาแล้วนะครับ คุณก็ยังได้ข้อมูลที่อยู่ในฮาร์ดดิสก์ลูกเดิมกลับมาด้วยนั่นเองนะครับ ดีไหมฮะ ทั้งสองค่ายนี้นะครับเขามาจับมือกัน ผุดออกมาเป็นบริการที่เรียกว่า IDR-WD Care Free นั่นเองนะครับ ซึ่งบริการนี้เนี่ยจะอยู่ใน Hard Disk External นะครับ ทุกรุ่นที่อยู่ในเงื่อนไขของทาง WD นะครับ ใครที่ซื้อไปเนี่ยก็จะได้รับบริการนะครับในการกู้ข้อมูลในเวลา หนึ่ง ปีหลังจากที่คุณซื้อนั่นเองนะครับ ย้ำตรงนี้ครั้งว่า idrlab นะครับเขาเป็นศูนย์ในไทยนะฮะ รับประกันการกู้ข้อมูลว่ามีความปลอดภัยสูงด้วย แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญในการกู้ข้อมูลด้วย มันจะจะง่ายมากๆนะฮะ เหมือนคุณส่งอุปกรณ์ไปเคลมนั่นเองนะครับ นอกจากการลงทะเบียนนะครับจากทาง WD แล้ว แล้วก็แจ้งข้อมูลไปทาง idrlab นะครับ คุณก็สามารถส่ง hard drive WD นะครับ ไปทำการกู้ข้อมูลด้วยตัวเองก็ได้นะครับ หรือว่าคุณจะส่ง Messenger หรือว่าส่งเป็นพัสดุอะไรต่างๆ ไปกู้ข้อมูลก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ถือว่าง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยกับการใช้งานนะครับ บริการ idrlab นั่นเองครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงบริการนี้นะครับ ขอพูดถึงทาง WD หรือ Western Digital นี้ก่อนครับ สำหรับ External นะครับ จากทาง WD เนี่ยเขามีทั้งที่เป็น Hard Disk แล้วก็ SSD ว่ากันตั้งแต่นะครับในรุ่นที่เป็นโมเดล WD Element นะครับ มี My Passport แล้วก็ My Passport Ultra นะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่เหมาะกับการพกพาในการเดินทางนั่นเองนะฮะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็น WD Black Game Drive นะครับ ซึ่งก็ออกแบบมาสำหรับคอเกมใช้ในการเก็บไฟล์เกมโดยเฉพาะนั่นเองนะครับ และคุณยังสามารถเคลื่อนย้ายไฟล์เกมเนี่ยไปใช้กับเครื่องอื่นๆได้อีกด้วยผ่านทางไดรฟ์ตัวนี้นะครับ โดยฮาร์ดดิสก์ที่ต่อภายนอกเหล่านี้นะครับ มีให้เลือกทั้งแบบฮาร์ดดิสก์ที่เป็น สองจุดห้า นิ้ว แล้วก็ SSD นะครับ ความจุตั้งแต่ สี่ร้อยแปดสิบ กิกะไบต์ ไปจนถึง ห้า เทราไบต์เลยทีเดียว พร้อมด้วยการเชื่อมต่อที่รวดเร็วนะครับ ผ่านทางพอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง ให้การรับประกันอีก สาม ปีนะครับ หลายคนจึงเชื่อมั่นทั้งในด้านเทคโนโลยีและบริการหลังการขายจากทาง WD หรือว่า Western Digital นี่เองครับเฮ้ย ฟ้าผ่าไฟดับเฉยเลย แล้วงานก็จะหายไหมเนี่ย
เฮ้ย
ซ้อนมอเตอร์ไซค์อยู่ดีๆ ฮาร์ดดิสก์ก็หล่นเฉยเลย
โอ้โหซิ่งจริงๆ เท่าไหร่เนี่ย
สองร้อย
สองร้อย
ใช่
หยิบของที่อยู่ในรถ ฮาร์ดดิสก์ดันอยู่ใกล้ๆ ดึงออกมาหล่นทั้งอย่างนั้นเลย
พี่ก็สวัสดีครับพี่
ฮาร์ดดิสก์หล่นจากโน้ตบุ๊ก กลิ้งลงมาบนบันได กลิ้งมาเป็นลูกขนุนเลยนะเนี่ย
เจ๊งเลยพี่แบบนี้เจ๊งแน่
เฮ้ย เผลอปัดฮาร์ดดิสก์หล่นจากโต๊ะทำงานซะอย่างนั้น
お前はもう死んでいる。
อุบัติเหตุต่างๆเหล่านี้นะครับ มันก็เกิดขึ้นได้โดยเฉพาะคนซุ่มซ่ามอย่างแอดมินก้อนี่เองนะครับผม ซึ่งมันก็มีส่วนที่จะทำให้ Hard Disk External เนี่ยเสียหายได้นะครับ และสิ่งนี้เองนะครับ ก็ทำให้ทาง WD เนี่ยเขาร่วมมือกับทาง idrlab นะครับ ผุดแคมเปญที่เป็นบริการใหม่ขึ้นมา นั่นคือ IDR WD Care Free นั่นเองนะครับ ซึ่งจะรับประกันการกู้ข้อมูลให้กับคุณในระยะเวลา หนึ่ง ปีหลังจากที่ซื้อนะครับนอกเหนือจากการรับประกันฮาร์ดดิสก์ สาม ปีที่เป็นปกตินั่นเองครับ สำหรับ idrlab นะครับ ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการกู้ข้อมูลมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะครับ ในบ้านเราถือว่าเป็นรายใหญ่เลยนะ และได้การยอมรับจากผู้ใช้จำนวนมากครับ มีความพร้อมในด้านของเครื่องมือ มีผู้ชำนาญงานนะครับ ที่รองรับการกู้ข้อมูลในรูปแบบต่างๆได้นะครับ รวมถึงรองรับฮาร์ดแวร์ได้อย่างหลากหลายด้วยนะ ตามจริงแล้วเนี่ย มีห้องแลบนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการกู้ข้อมูลทำให้มั่นใจได้เลยนะครับว่าข้อมูลต่างๆของคุณเนี่ยจะได้กู้คืนมากที่สุดนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ข้อมูลของคุณยังถูกเก็บเป็นความลับสำหรับคุณเท่านั้นนะฮะ ในการกู้ข้อมูลจากทาง idrlab นะครับ นอกจากจะรับประกันการกู้ข้อมูลได้ฟรีในระยะเวลาประกันก็คือ หนึ่ง ปีแล้วนะฮะ คุณยังสามารถทำการเคลมฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่นะครับ ได้เลยทันทีนะที่นั่นนะครับ โดยจะเลือกรับเป็นฮาร์ดดิสก์เปล่าๆเนี่ยกลับมาเลยก็ได้นะฮะ หรือว่าจะให้เขากู้ข้อมูลจนเสร็จก่อนนะครับ แล้วก็เอาข้อมูลจาก hard drive ตัวเก่าเนี่ยใส่ลงไปใน hard drive ตัวใหม่นะครับ แล้วก็นำกลับมาพร้อมกับข้อมูลได้เลยนะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะสะดวกแบบไหนครับ โดยคุณสามารถไปส่งเคลมฮาร์ดดิสก์ external ที่เป็น WD เนี่ยด้วยตัวเองได้นะครับ ที่ศูนย์ idrlab ที่บางนาตราดซอย ยี่สิบห้า นะครับ หรือว่าจะโทรสอบถามข้อมูลได้ที่หมายเลขที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยก็ได้นะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ถึง สอง นั่นเองครับ และสำหรับเงื่อนไขการให้บริการของ IDR-WD Care Free ก็มีแค่นี้เลยนะครับ โดยบริการนี้เนี่ยจะคุ้มครองการกู้ข้อมูลในทุกกรณีนะฮะ ส่วนในเรื่องของการรับประกันนะครับ ขอย้ำตรงนี้อีกทีว่าเวลาที่คุณซื้อ Hard Disk External จากทาง WD ไปแล้วนะครับ ภายใน สามสิบ วันเนี่ยคุณจะต้องทำการลงทะเบียนในระบบนะครับ โดยมีข้อมูลจากทางหน้ากล่องของ Hard Disk WD นั่นเองนะฮะ ให้คุณทำการอัปโหลดใบเสร็จเนี่ยเข้าไปในระบบอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะใช้งานนะครับในส่วนของการรับประกัน หนึ่ง ปีของทาง idrlab นั่นเอง ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยคุณสามารถดูได้จากลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ เวลาที่คุณจะใช้บริการเขาจะมีเงื่อนไขบอกไว้เลยว่า คุณสามารถกู้ได้อย่างไร แล้วก็ใช้วันเวลาเท่าไหร่นั่นเองครับ นับเป็นอีกหนึ่งบริการดีๆจากทาง WD นะครับที่เขาจับมือกันกับ idrlab นะครับที่จะช่วยให้คุณสามารถใช้งาน External Drive จากทาง WD ได้อย่างอุ่นใจนั่นเอง Drive พังแต่ยังกู้ข้อมูลกลับมาได้นะครับ อันนี้ถือว่าสุดๆแล้วนะฮะสุดท้ายนี้นะครับแอดมินก็ก็อยากจะฝากการเลือก External Drive สักตัวหนึ่งเวลาที่คุณใช้งานนะครับ คงไม่ได้อยู่แค่เรื่องของความสวยงาม ความจุราคาที่คุณถูกใจ หรือว่าการเชื่อมต่ออะไรอื่นๆนะครับ ก็คงยังเป็นเรื่องของการรับประกันแล้วบริการหลังการขายที่ดีด้วย อย่างเช่น WD นะครับที่มาพร้อมกับบริการที่เรียกว่า IDR-WD Care Free นี้นะครับจะช่วยคุณสามารถอุ่นใจเวลาที่คุณใช้งานนะครับฮาร์ดดิสก์พังแต่คุณยังได้กู้ข้อมูลคืนกลับมาได้ อันนี้ถือว่าพิเศษสุดๆนะครับ และถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มินก้อนแล้วก็ Channel NBS ด้วยครั้งหน้ามีอะไรดีๆมาฝากกัน ติดตามชมนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ